อินเดียก็ฝนตกหนักเหมือนกันหลายวันเลย บอกว่าเกิดน้ำท่วมดินโคลนถล่มทางภาคเหนือของประเทศเหรอคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
ใช่ค่ะเสียชีวิตตอนนี้นะคะ ที่เจอคือประมาณ 16 ศพ
ค่ะ
16 ศพนี่คือยังไม่หมดนะ เรายังไม่รู้เพราะว่ายังมีคนที่ยังหาไม่เจอ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้นะคะ ทางสำนักข่าวท้องถิ่นของอินเดียมีการรายงานนะคะ เกิดเหตุน้ำป่าและดินโคลนทะลักเข้ามาทั่วหมู่บ้านทุนาคค่ะ ในเขตมันดี
ค่ะ
รัฐฮิมาจันประเทศ อยู่ทางภาคเหนือของอินเดียนะคะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ถนนแล้วก็บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหมดเลย ขณะที่ประชาชนก็ต้องหนีสิคะ
อืม
อพยพขึ้นไปอยู่ที่สูง ตกใจนะคะ เพราะว่าฝนมันตกลงมาอย่างหนักมากๆ แล้วก็ระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงเลย ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตตอนนี้ที่เจอร่างแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
16 ศพด้วยกัน
อืม
ขณะเดียวกันนะคะ กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวนะคะ เข้าไปในหลายพื้นที่ของเมืองมานาดี ในรัฐฮิมาจันประเทศ รถยนต์หลายคันค่ะ ก็ไปกับกระแสน้ำหมดเลยนะคะ
อืม
ขณะที่สะพานข้ามแม่น้ำตอนนี้ก็ขาดด้วยนะคะ ทำให้เรื่องของการคมนาคม การเชื่อมต่อการเดินทางเนี่ยเป็นไปได้ยากลำบากนะคะแล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือของอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงในกรุงนิวเดลี ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของอินเดียเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดือดร้อนกันมากๆเลย เพราะว่าพายุฝนเนี่ยกระหน่ำมาแบบอย่างต่อเนื่อง
อื ม
น้ำก็ท่วมนะคะ แล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของอินเดียเขาเปิดเผยว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฝนตกหนักนะคะ วัดปริมาณได้สูงถึง 153 มิลลิเมตรนะ ซึ่งเป็นฝนที่ตกหนักเนี่ย ทำสถิติหนักที่สุดในวันเดียวกัน นับตั้งแต่ปี 2525
ค่ะ
หรือถ้าเทียบเป็นเวลาคือในรอบ 41 ปี
อืม
และยังคาดด้วยนะคะว่าฝนยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะ
ค่ะ
ยังคงจะตกต่อเนื่องไปเนี่ยอีกประมาณ 2-3 วันด้วยนะคะ
อืม
ก็ต้องส่งกำลังใจให้ชาวอินเดียด้วยนะคะ ที่กำลังประสบภัยกันอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ เนาะ เพราะว่าฝนตกหนักด้วย น้ำท่วม
ค่ะ
ดินโคลนถล่มนะคะ มีผู้เสียชีวิตอีกด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ส่งกำลังใจให้ทางอินเดียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ